กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กันเมิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ พวกผมก็ซ่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วมื้อนี้เนาะ บ่าวจ้ำม้ำก็ได้มาเตาถ่านคือเก่าเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปรับไปชมกันเลย สบายดีน้องธง สิพากันไปทางใดมื้อนี้
ก็ยังบ่ฮู้เลย
โอ้
มาพ้อเขาอยู่ในนี้เนาะ
โอ้ บังเอิญเนาะบ่าวจ้ำม้ำมากับมาเตาถ่านก็เลยเห็น สบายดีน้อง
โดย
น้องชื่อหยังเนาะ
ชื่อโม
น้องโม
โดย
มาแต่ไสนี่
มาแต่เฮือนเอื้อยมีนา
โอ้ทางบ้านน้องอยู่ไสเกาะ
นาแพก
นาแผกนาจานนี่บ่
แม่น
โอ้ทางนั้นแยกไปโรงเรียนเด้เนาะ
แม่น
โอ้
แต่เลยมาหน่อยหนึ่ง
โอ้มามาหยังนี่มาลิ้นบ่
มาให้เอื้อยมีนาเพิ่นตั้งช่อง ยูทูบ ให้
โอ้ช่องหยังคะน้อง
สาว น้องโม ชาแนล
อ๋อภาษาไทยบ่
โดย
โอ้โดยโดยฝากติดตามน้องเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นหาก็เฮ็ดใหม่เนาะ เอฟ ซี บ่าวจ้ำม้ำก็ อันนี้สบายดีสาวดวง
โดยสบายดี กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดย
กินอยู่เฮือนเอมินาบ่
โดย
เอมินาไปหับบ่มาฮอด
บ่มาลงอยู่เฮือนเพิ่นเลย
เอ้า
โอ้
รถฮู้ซื่อบ่
เอ้าบอกโหลดเพิ่น
โอ้เพิ่นมาส่งฮอดเรือนเลยเนาะ
โดย
ค่ารถมาเท่าใดคะน้อง
หกสิบ
ประมาณร้อยบาทเนาะ
โดย
เมื่อจักโมงบัดนี้
ก็ยังบ่ฮู้ ยังบ่ทันได้โหลดอยู่
<laughs> โอ้น้องต้อง
ตอนนี้มันก็สองโมงสิฮอดสามโมงเลยเนาะ
อืม
แม่น
คันบ่ได้รถก็ได้นอนยามน้องธงแหล้วเนาะ
สี่โมงก็ยังมีอยู่นะรถ
<laughs> นี่น้องธง
บ่มีรถสามโมง
นอน นอนยามน้องธงเด้
รถเซปูน
รถออกสามโมงบ่มี
เซปูนก็บ่มีบ่เดียวนี้
มีแต่ว่าเรามันบ่ได้เข้าบ้านเรา
แต่อยู่เซโนพู้นเด้
แม่มันฮอดแต่ดงเห็นเซปูนมันไกลดงเห็นเนาะ
รถรถบ้านเราแม่นจะโค้งเข้าไปอีกแล้วน้องต้อง
ให้ให้คนอื่นมาหาเอาฮอดตลาดดงเห็นเลย
<laughs> เอ้าคันรถบ่มีก็นอนยามน้องธงแหล้วเนาะ
<laughs> นอนอยู่เฮือนเอื้อยมีนาก็ได้มื้ออื่นจังเมื่อเนาะ
<laughs> น้องธง <laughs>
พอดีเอื้อยมีนาพาไปดิ่นมื้อแรกนะเอื้อยมีนา
โอ้เดือนหน้านี่ก็บุญบ้านเจ้าเด้เนาะ บุญบ้านนาแสนแก้วเด้
สบายดีเอื้อยมีนา เนาะ
ดี
บ้านเฮานาแพง
สบายดีเด้อเอื้อยมีนา
พอดีพาน้องขึ้นมาเบิ่งเตาถ่านเห็น
โอ้
เห็นแต่ในคลิปเนาะน้องโมก็ได้มาเห็นละบัดนี้
โดย
โดย
หาก็เห็นตัวจริงครั้งแรกเด้อนี่อ้ายก็บ่ได้รู้จัก
เรียนดีของครูได้นี่นะ
โอ้ <laughs>
น้องทงมีน้องทงมีเยอะน้องทงกับหนังเฮียนดีเลยน้องทงก็แฮงดีก่อน
เออนั่งเอา เอามานั่งทางข้างกับน้องได้ไหม
ดีแต่ทำอีทผุ่นน้องทงน่ะ
น้องธงไปนั่งข้างๆน้องโม
<laughs> เออ
เอ้าเราไปสิถ่ายคลิป
สิเปิดกล้องถ่ายรถให้เราถ่ายก่อน
โอ้เออ
บ่ว่าสิเราไปนั่งข้างๆก็ได้
<laughs>
ให้เราเปิดก่อน
เออก็ได้ <laughs> เออพอดีได้เข้ากล้องบ่ได้เฮ็ด
ข้างๆก็ได้เฮ้
โอเค
รอรอ
หน้าปก
มาบัดนี้ลูกบัดนี้มาเปิดกล้องบัดนี้
รอ
<laughs>
พ่อพ่อพ่อไปเปิดกล้องเขาบอกเอามาถ่ายรูป
เอามาถ่ายรูปซื่อๆเลยเอามาถ่ายรูปซื่อๆเลย
เผื่อเพิ่นสีขาวอันนั้นได้มาข่อยนั่งแทน
สบายดีสาวแสง
<laughs>
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อเอื้อยนานา
มื้อนี้มาครบทีมงานเนาะมื้อนี้
<laughs>
ไปเจอกันอยู่ไสเจ้ากับเอื้อยมีนา
ข้อยไปหาเพิ่นอยู่เรือนแหล้วของสามีนาว่าน้องโมมาหาเด้อมื้อนี้ว่ะโอ้ยข้อยก็
โอ้
แจ้ง
ว่างๆข้อยก็แล่นออกไปหาพวกเพิ่นโลดแหละ
โอ้ช่องน้องอะชื่อแนวใดอีกเทื่อหนึ่ง
น้องโม Channel
น้องโมชาแนล
อ๋อฝากติดตามน้องเพิ่นแหน่เด้อ
โดย
มึงจะคนละติดตามเพิ่น
มันเด็กมันบ่เห็น
เพิ่นเขาก็ลงคลิปใหม่ได้ลงคลิปใหม่
เด้งขึ้นแล้วบ่
คือกันของข้อยก็
มื้อนี้
โอ้
บ่แจ้งเพราะว่ามัน
เด้งขึ้นแล้วติเนาะ
ฝาก ฝาก เอฟ ซี อันบ่าวจ้ำม้ำสาวดวงแล้วก็เอื้อแสง
โดยทุก โดย
โดย
ติดตามน้องเพิ่นแหน่เด้อ
โดยโดยฝากเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นแหน่เนาะ
ฝากช่องของเพิ่นแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องช่องน้องโมเนาะน้องโมหั้นภาษาไทยแล้วก็
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
Channel หั้นเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ตั้งแล้วมื้อละบ่เอ่ยมีนา
แล้วแล้วลงคลิปสองคลิปแล้วเนาะ
แล้ว
โดย
อันชะโมบ่ลงหรือเอ่ยมีนา
ก็น้องโมหั้นแหละเพิ่นลง
น้องโมบ่ข่อยยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งเด้ข่อยบ่มีสัญญาณอยู่นี่
โอ้ เดี๋ยวสิติดตามให้
ยังสาวหลายใหญ่เนาะสาวหลายใหญ่เพิ่นก็สิตั้งซ่องได้
ตั้งช่องเลย
แต่ว่าอยู่นี่ยังบ่มีสัญญาณ
ไปเรือนน้อง
บ่มีสัญญาณ
นี่เด้
ธงไป
ข้อยโหลดคลิปลงเมื่อกี้นี่ก็บ่ได้
ของเจ้า
บ่แต่ถ้าไปเฮือนบาดจะม่ำนะมีอยู่เลยได้อยู่ทางนั้น
ถ้าอยู่หั้นมานี่ห่างกันบ่ฮอดห้าสิบเมตร
อาจจะใส่แนวใน
บ่นี่ออกออกไปจากกันตู้ปะนางนี่ก็มีเด้
รถรถที่เข้ามาอยู่นี่บ่เอ้ยมีนา
บ่เขาต้องไปถ่ายอยู่นอก
ปากทาง
สามโมงเขาออก
โอ้เขาโทรบอกบ่
อืม
สิได้เรียนอยู่บ่ล่ะมื้อนี้หนังสือค่ะ
เขาก็ได้เบอร์นี่
บ่ได้เรียนบ่ทัน
เขาก็ได้เบอร์โทร
บ่ทันแล้ว
โอ้
บ่ได้เรียนดอก
เรียนออนไลน์เอา
เรียนออนไลน์ทุกมื้อหากมื้อนี้อยากอยากสอนเพิ่นตัวจริงหากเรียนออนไลน์ก็ได้ได้คือ
แม่น
มื้อหน้ามี
กันเพราะว่า
เออ
โอกาส
มันเป็นอันเดียวกันแหละ
ถ้าคิดว่าซุมเจ้าสิบ่มาได้มื้อนี้คือเห็นแบบเงียบๆฮอดสามโมงแล้วคือว่าบ่เห็นมา
มื้อหน้ามีโอกาสจั่งนั้น เอ้าก็กำลังสอนน้องโมอั่นเฮ็ดลงคลิปลงหยังหั้นเด้แล้วก็เลยว่า
โอ้ตัดต่อเนาะ
ออกมาช้าหน่อยหนึ่ง
พอเพิ่นลงคลิปเลยคลิปหนึ่ง
แสดงว่าเจ้าไปเฮือนเอื้อยมีนานี่โดนเติบเลย
เพิ่นเฮ็ดคลิปเลย
ข้อยไปตอนสิบสองโมงเนาะสิบสองโมง
อันนี้ก็สองโมง
จนสองโมง
สองโมงก็
<laughs>
<laughs> สองชั่วโมง
ฮอดสิบโมง
กินข้าวเที่ยงกันยังมื้อนี้
ปิ้งไก่ได้
กินปิ้งไก่
ผู้ผู้ถามนี่ยังบ่ได้กินเลย
น้องโม น้อง
อืม
ปิ้งไก่น้องโม
โมเพิ่นซื้อปิ้งไก่มาแล้วข้อยก็ไปหั้นข้อยก็ได้กินปิ้งไก่น้องโม
แม่นบ่ ปิ้งไก่เซโน่บ่หรือปิ้งไก่ดงเห็น
ปิ้งไก่เซโน
โอ้แพงเลยได้ปิ้งไก่เซโน่นี่
เพิ่นซื้อมาสองโตพู้นนะ
แสนแสนปลายแล้วตัวปีใหญ่
ใบละแสนบ่ไปซื้อมาไหนก็มา
บุญบ้านเด้คันนั้นบ้านนาแสงแก้วนี่
แม่น บ่บ่
หมดเดือนนี่เด้
แสนสิบโตอัน
แม่นบ่น้องโม
เราบ่รู้เราอยู่นาแพรก
บ่ โอ้นาแพคนละบ้าน
อยู่ไสนาแสนแก้วเขาคือบ่จัก
นาแสนแก้วก็
นาแสนเออบ้านนาแสนเออว่านาแสนแก้วเขาก็ยังงงเยอะบ้านนาแสนแล้วพอฮู้จัก
ทางทางทางไปบ้านสะพร เขาเอิ้นบ้านนาแสนบ่แสนแก้ว
บ้านนาแสน
แม่
บุญบ้านในเดือนหน้านี่เนาะ
เด้แม่คอยเด้อยู่บ้านสะพรนะ
ไปมื้อนั้นก็
บ้านอาจารย์
โอ
บ้านสะพร้บ่นี่น่ะ
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
บ้านสะพร บ้านสะพรเด้ข่อยหาบ่แม่นบ้านสะพรเด้ของคนสวรรค์เขาเกิดอยู่สวรรค์
ลูกหลานบ้านสะพร
ลูกหลานบ้านสะพร
บ้านนาแพกบ้านนาจานนี่ลูกหลานพ่อเฒ่าหลายเด้
ป้าบนเพิ่นนั้นอยู่บ้านเดียวกันกับ
นาจารย์
บ้านอาจารย์ใกล้บ่ใกล้นาแพกไปบ่
สะพรเนาะบรรณาจารย์
เออ
มันไปคนละทาง
แม่นอาจารย์
มันแยกในบ่อนโรงเรียนน่ะเด้
นาแพกก่อนเนาะ แยกบ่โรงเรียนน่ะเนาะ
อาจารย์โพนผาง
บ่นาแพกหั้นนะ
โอ้นาแผก
อ๋อ
ใกล้บ้าน
เลยไป
นาแสนไปแม่นบ่
นาแพกขึ้นทางนาคุณจารย์
ไปกัน
เนาะสบายดีทางไอ้จ้ำม้ำ
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ
สบายดีเลย
สบายด
สบายีดีทางอ่า
คนดังมาเยี่ยมยามมื้อนี้
สบายดีแว่นั่นเด้อ
เอ้ยอันนั้น
<laughs>
โอ้ทางป้าบนทางแม่เฒ่าเพิ่นก็อยู่นี่เบิดเนาะ
เป็นแสงนะ
น้องยังนี่
โดยอันนี้น้องแตงเพิ่นเนาะ
น้องยังนี่ น้องโม
นักเรียนเดียเออนักเรียนเดีย
นักเรียนเนี่ย นักเรียนเดียวว่าจะสิ
น้องโมเนาะเอาเอา
น้อง
ว่านักเรียน
เอิ้นผิด
โม
เดียว
เอาเอิ้นผิด
เอิ้นให้ถือเอิ้นสื่อนั่น
เอาเอิ้นผิดบ่ได้บ่
ไม่ได้
เออ
หมอสื่อแล้วบ้าง
เออเอาผิดเองขอโทษ
สื่อแล้วบ้างม่วนหนึ่ง
น้องโม
โม
น้องแตงโมเด้น้องทงมา
มักโม
แตงโม
ตื่มใส่น้องแตงโมแล้ว
เอาตื่นใส่ว่าน้องแตงโม
เดี๋ยวสิหาแตงไทยมาให้ มีแตงโมแล้วต้องมีแตงไทยเลย
แตงอีสังว่าอยู่เฮือนเนาะกำลังสิปลูกอยู่
น้องทองต้องเอิ้นให้ถือเอิ้นสื่อคนน่ะ
อานนท์ไปสำรวจเลย
นักเรียนดีของอ่าครูมีนาเพิ่นเนาะ
น้องพงเลยสะ
นักเรียนบ่ดีปานใด
นักเรียนพอดีบ่บัดนี้ต้องตั้งใจเรียนให้เป็นนักเรียนดี
น้องทองต้องตั้งใจเฮียนน่ะน้องทองก็นักเฮียนดีเลยเฮงดีก่อนอีก
โอ้ยนัก
อันเมื่อวานในคอยเห็นจะตัดผม
ห้องเรียนหนึ่งมันต้องมีนักเรียนดีผู้หนึ่งแหมบ่แม่นสิมีดีเบิดวะ
เมื่อวานในคอยเห็นจะตัดผมเห็นนะ
มีที่หนึ่งกับที่สองเนาะ
ไปซื้อกองเดิมให้ตัดผมเมื่อวาน
น้องมือเพิ่นอ่ามาเยี่ยมมายามผู้ใดเนาะคือมาเห็นฮอดพี่นะ
เออถามกับบตอบ
มาหลินนี่แหละ
เมีย
เห็นตัดผมให้ทิ้งโทนคือหล่อแถวบ้านนี่บ้านนี่บ่เห็นเอื้อยไม่นาบ่
บ้าน
วันนี้
เอื้อยไม่นาซื้อให้บ่ซื้อไปตัด
จักเรามาได้ไสเดี๋ยวเอามาให้ต่อ
เราต้องมีทางเรายืมมา
ยืมมาเพิ่นเอามาให้เฮาแนวใดอีก
เอามาให้ต่อเด้
ให้ต่อ
<laughs> ยืมมาบ่ได้
เลย
อ่ะ
เฮา
ซื้อ
อานนท์ขายประตูแล้ว
เว้าเลยซื้อเอ้า
โอ๊ยโอ๊ย
เจ้าบริหลอกบ่เนี่ย
น้องอานนท์คือเก่งเถอะลูก
โอ๊ยโอ๊ย เจ้าบ่ได้ล็อกไว้บ่
อานนท์เอ้ย เดี๋ยวกลับไปครับให้สะดอกอานนท์ว่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs>
ต้นขี้ดื้อเลยไปหน่อยซาโมกับเมื่อปลาเขาเลยเนาะ
สมูเพิ่นอ่ามาเยี่ยมมายามผู้ใดล่ะ
อืมสาม
เอากลับมาเยี่ยมยามเมื่อคู่คนนี่แหล
เอออยู่ใน้นี่บ่
ว
อืม
มา
แมน
มาเบิ่งเตาถ่าน
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเห็นเตาถ่านจักเทื่อ
อืม
ก็เลยว่ามาเบิ่ง
แบบเราเคยขึ้นเนาะ
บ้านเรามีแต่เตาอบเราเคยเห็นเตาขี้เลื่อยแบบนี้
เราเคยขี่น้ำเฮาอะนะ มาโลดไทยเองเลย
โอ้เตาอบบ่บ้านเรา
น้องโมเตาอบ
<laughs>
แทนทีสิป๊บไปบนอื่นเพราะว่า
เอาโลกแถวนั้นมีแต่เตาอบ
โอ้กล้าได้คันเตาอบน่ะ
เจ้าอันมีแต่ไม้ติ้วได้แถว
โอ้ยยามนี้บ่มีแล้ว
เอ้ยอันนั้นอยู่ในนี้
บ่มีมันอยากเบิดแล้ว
บ่มีบ่มีอยู่บ้าน
เบิดแล้วไม้ติ้วน่ะ
บ่เอ้ยอันนั้น
จะถามไปนี่นะจีนน่ะไปหมดแล้ว
จากคู่
เอ้ยไอ้นั่นนะนะ
ฮู้เพราะว่า
เอ้ยไอ้นั่นเลย เอ้ยไอ้นั่น
ตะกี้สิเว้าให้ฟังลุงหมูเราอยู่บ้านอันนั้นเด้บ้านเราสุริยะเนาะเราสิเอาข้าวมาแต่ละเทื่อที่เราเข้ามาหั้นนะ เราสิเอาข้าวมาหันทานไม้ติ้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้หันได้ประมาณสองเดือนแล้วเราบ่เอาข้าวมาเพราะว่ามันบ่มี บ่ทันกับเจ้าเราว่า
อ่ะขาดแล้วบ่บานนี่ไปอีกแล้วได้
คนอันเขตอันนั้นมากวดซื้อเอาหมดแล้วมาบ่ทัน
อีกข่อยก็เอามากระดานก็มี
กระดาษอยู่ใส่บัดนี้
เฮียนบ่ล่ะ
กระดานกันในรถเด้
เฮียนเลยไอ้โน่
เฮียนบ่นี่มีผู้มานั่งเฮียนนำ
โตโน่เฮียนนำบ่ลูก
เฮียนแล้วก็ถ่ารถมาเขาเจ้าสิโทรมาบอก
เฮียนบ่
แม่น
เขาสิโทรมา
และกระบอนเก่าห้องบ่สั้นก็อยู่ตู้แม่เฒ่าน้องทง
โตโน่เฮียนนำเด้อโตโน่เด้อ
เรียนออนไลน์หั่นแหล้วดีที่สุดแล้ว
อ้าว
เฮียนอะไรก็คือกัน
แม่
ลองนั่งเฮียนเบิ่งอยากเบิ่งนำนี่
แต่ว่าลองเบิ่งว่า สละข้าวนี่น้องทงจื้อซำใดแล้วนี่
ลองเขียนเบิ่งชื่อเอื้อยชื่ออ้ายเป็นบ่
ไปจื้อหลายอันนะ
บ่จื้อ
ลองเขียนเบิ่งชื่อเอื้อยชื่ออ้ายเบิ่ง
เรายังบ่ได้เรียน
น้องทงบ่ได้เรียน
เออยังบ่สระผสมบ่
สละผสม
ยังไกลอะนะจ๊ะ
ตอนนี้สละเข้าก่อน
<laughs>
สลานกเข้าก่อน
ต้องให้เราจื้อก่อน
สลานกเขา
สละนกเข้าได้เลยนะคะ
แม่ แม่ใครได้อีกแล้วอานนท์
อุ้ย
เจ้าคือบ่ล็อกไว้รถนั่นนะ
เราเก่งนะ
เออเอ้ยบ่ได้หลอกเอ้ยลืมอีกแล้ว แบบว่าเราป๊บข่อยเมื่อกี้เราก็ขึ้นรถเลยได้เราบ่ได้ เราแทนที่สิแลไปบนอื่นเออ
อัดแน่นๆก่อนน่ะนะมันยังไขอ้าอยู่ฮะ
ข่อยบ่ได้หลอก
จักสิเฮ็ดอะไรเนาะอานนท์จังเศร้าขี้ดื้อ
คนมันขี้ดื้อนะหายเช้ามันก็บ่ได้แล้ว
โอ้ยบัดฮอดยาม ฮอดยามเดี๋ยวเพิ่นใหญ่เพิ่นก็ไคไคไคไปดอก
บ่ได้ทันได้ไปเบิ่งกันนะ
อันใด
อิหยังก็ เตียงไม่เถาซำเนาะไปเบิ่งบ่
ติ
ค่อยไปมาแล้ว
เตียงเตียงไม่เท่ากับบันไดขึ้น
บ่าวจ้ำม้ำได้เป็นผู้เฮ็ดกับน้องทง
งามเนาะบ่จะมั่มไงเฮ็ดงามดี
ทีมงานนี่แหละ <laughs> พอได้ให้แม่เฒ่าได้นั่งกินข้าวกินหยัง
ไปเบิ่งมาละไปเบิ่งมาละปะ
กับมัน
ไปไปเบิ่งไป
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
กับมันเหยียบเหยียบขึ้นบันไดหั้นนะ
พาน้องโมไปเบิ่งเลย ได้เฮือนไม่เถาเนาะ
แบบว่า
ไปย่างไปเลย
ไปน้องทงไปเบิ่งไป
ฮ้อนในโทรศัพท์ฮ้อนอยู่นี่นะ
ตัวซับฮอนนี่เลย ไอโฟนนี่บ่ทนเนาะฮอนไว้
บ่ได้ว่าแต่ไอโฟนและของข่อยก็ฮอด
ห้าปีแล้วเด้
บ่เรื่องมัน
คือกัน
ทนแต่มันบ่เพนะมันทนอยู่ดอกแต่มันบ่ทนฮอน
ห้าปีแล้วเด้ใช่มานี่
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าพรุ่งนี้นะ
ใช่มันทนสำใดวะ
บ่เป็นหน้าก็แสงแต่โดนผิดฮอดผิดฮอด
โอ้ยเมื่อก่อนนี่ข่อยก็มา
ไอ้ ไอ้โตโน่เฮียนนำครูมีนาเด้อเรียนหนังสือบ่
เมื่อก่อนนี่ข่อยก็มา เอาสี่ห้ามื้อนี่ใส่หาสามมื้อ
กูมีหน้าที่ไว้อยู่บ่สอนตัวโน่นี่
มื้อใดข่อยมามื้อนั้นก็ได้เฮ็ด
เจ้ามันรอดตอนไหนของ
<laughs>
สอนผู้ใหญ่ยังมารอดเลยสอน
สอนผู้ใหญ่ก่อน
โตโน่นี่พ่อสอนเองโตโน่
เฮา เฮาน้องต้อง
ว้ามีฮอดอัน
ลาวจับเด้อ้ายเฮ็ดมื้อเช้านี้
ขาดดีเนาะ
อ้ายเฮ็ดมื้อเช้านี้ลาวจับเวลาเราขึ้นเราลง
เราจับมัน
เวลาจับเราก็งามเลยเจ้า
พอดีแล้วผู้ได้ได้ลูกมายืมมันนี่เรา
เฮ็ดใหม่ได้นี่นะ
แบบว่า เวลาเราเหยียบขึ้นน่ะมันเจ็บตีนน่ะนะ
โอนเริ่มแห้ง
อ๋อขาดกันเลยเนาะอันนี้
คือว่ามีไม้อยู่ทางกลาง
มีแนวไต่ขึ้นเนี่ยเออ
มันไม่เท่าให้เอาออก
บ่คักแล้วว่าแล้วให้เอาออก
อืมโดย
คัน
เอา
เอาออก
เฮาอะนะ
ตอกเหล็กตะปูยึดกลางไว้บนเป็นวาง
เพราะว่าอยากอยากให้มันแนบแนบไว้ก่อนแล้วว่าเอาออกก็ได้บ่เป็นหยัง
อันใดมันบ่ขาดนะ
เด้นี่
ไม้เด้ทางกลางคือว่าจำมา
เด้เล็กตะปูตอกใส่นี่เด้นี่นี่ตามห้อย
อ่า เอาเหล็กตะปูตอกใส่
โอ้ไม่ไม่ตรงมันขดนี่บ่
ไม่ทาบเนี่ยทำไมกายกายทาบ
ไม้กาดมันหั้นนะ
แม่นไม่เท่าหั้นเอาออกเออก็บ่เป็นหยังแล้วแต่เรา
เจ้าบอกว่าให้เอาออกเอาออกแล้วมาแล้วมันดุ้ง
เราบ่มัก
เพราะว่ามัน มันยังบ่ทันแห้งนะ มันแห้งบ่คัก
พอกระได้กะบาจะมาเพิ่นเฮ็ดแล้วเลยเนาะใส่ไม้แป้นแล้วแล้ว
แล้วย่างขึ้นสบายแล้วมัน
เป็นค่ะ
โดย
นี่อาชีพอาชีพนี้เขา
ชุมชนอยู่นี่มันชุมชนสำหรับเผาถ่านโดยเฉพาะ
ไม้ก็สิหมดเลยในป่า
ชาวปีขึ้นหลังนะอยู่นี่เพิ่นอยู่แต่กี้หั้นอยู่พุ่น อยู่พุ่นแล้วยับมายับมา
ชุมชนเผาถ่าน
ยามมายามมาเลย
พอน้องธงเสียแล้วก็ยับมาพี่
ได้ยินนั่นมื้อนั้นถามป้าบ่นว่ามาอยู่นี่ได้ปีปลายแล้ว
ตั้งแต่รุ่นๆพุ่นล่ะตั้งแต่
กล้องบ่จักแจ้งเนาะ
ย้อนแสง
บ่เห็นฮอดเอื้อยอันนั้นครับ
ประกวดนางงามบ่มายืนเรียงแถวคือมื้อ
เข้าแถวก่อนละกาสบายดีแต่ละคนว่ะ
มื้อ มื้อเราไปวัดอัน <laughs> มื้อเราไปวัดอันนั้นน่ะ
เวลา เพิ่นเอิ้นมาว่ะมาเข้าแถวแล้วแม่ว่ะมาสบายดีเนาะ พวกเฮาก็เรียนแถวเลยแหละ
เรียนแถวสำราบ
เรียนแถวให้เพิ่น
นี่
เลย
ไป
แม่เฒ่า
ไปแล้วแล้วเพิ่นว่าพวก
เลาะเบิ่งทางนั้นบ่ไปเลาะเบิ่งทางนั้นก่อนบ่
ไป
ไปแล้วเพิ่นว่า
น้องธง
พวกเจ้าพากันเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
ไปนำหน้านำหน้าเฮาสิไปตามหลัง
ข่อยจับกล้องให้เจ้าเป็นหยัง
มื้อนี้พาสาวโมครัวเตาถ่าน
เฮาจับก็ได้นำหน้าเลย เลาะเบิ่งอ่านั่น
บ่าวจ้ำม่ำก็บ่บ่ฮู้น้องโมเนาะเพิ่นมา
ความงามของเตาถ่าน
ความงามของเตาถ่านน้องธงอะ
เยี่ยมยามเตาถ่านก็ พาเพิ่นย่างเลาะเนาะ
อืม
บ่าวจ้ำม่ำก็ได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ บันไดขึ้นย่างขึ้นแบบสำบายเลยแม่ตู้เพิ่นก็
น้องท่องต้องต้องมาลูกน้องโมเฮามาพรีเซนต์ว่า
ใส่แป้นคักแน่เนาะ
เป็นแบบใดแบบใด ต้องเอาห่าง
เราก็อยากรู้บ่
ไปไอ้โน่
อ๋อ
น้องธงเป็นตัวแทนเด้อ
พ่อบ้านแทนเนาะเป็นพ่อบ้านแทน เนาะอันนี้ก็ ต้องได้ปูพื้นเนาะแล้วก็
เนาะอย่าปากลูก
ตัด
เอาไม้ปูพื้น
มีขางมีต่งมีอีสังมื้อนั้นเพิ่นเว้าอะ
มันมีแนวห้องทางห้องเนาะแล้วก็มีตีนมันพร้อม อันนี้เขาเห็นแบบกาดไปเลยนะมีไม้ส่วนเดียวกาดไปเลยบ่ได้ห้อง มีแต่ขางอย่างเดียวอันนี้
ตอนนี้มีแต่ขางแต่บ่มีต่งเนาะ
ก็ไม้คือกัน
<laughs>
ตรงไปเลยขางมันกาด
โน่สบายดีแม่วีเด้อลูก
บ่มีมีกายไปแบบนี้
สบายดีเด้อ
แบบห้องขึ้นให้ตีนมันอยู่นี่
สบายดีพ่อแม่ เอฟ ซี ว่าดู พอไหม
อันนี้ก็แบบเอาไม้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัดน้อยๆ
ตอนนี้น้องโมกำลังฟังน้องธงเพิ่นพรีเซนต์เรื่องอัน
ห้องไป
กล้องแล้วเลยเห็นได้น้องธงบัดนี้
วิธีการก่องฟืนเนาะ
กองแล้วแล้วก็หาตัดขดมาถมถมเบิดทั้งหัวมันเนาะ
โป๊กโป๊กเตาถ่าน
โปก
ตกตกลูกตก
โปกโปก
ไม่
มือก็อยากสั่นแหน่เนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เป็นโอนย่างลูก
นี่ก็ทางป้านางเพิ่นกำลังเก็บเนาะเก็บ
อันนี้ก็น้องธงกับ ทีมงานเนาะพากัน เลาะเบิ่งเตาถ่าน พาน้องโมเลาะเบิ่งเตาถ่าน
อันนี้ก็เตาถ่าน อันนี้ไหม้เบิดแล้วยังบ่ทันขวดออกเบิด ป้านาง สบายดี
โอ้สบายดี
ป้านางกำลังสบายดีตอนนี้แล้วก็เก็บถ่านต่อ
บ่สำบายปานใดบ่มันแดด
สบายไปได้แต่
อันนี้ก็ตัดออกมาเนาะนี่ก็
อ้าวเมื่อกี้นี่คือเห็นลูกชายมาขวัดซอยไปทางใดเลย
ไปแล้วไปกองฟืนให้แม่เฒ่า
เห็นปะ
ไม่ใช่เพิ่นไปทางคนต่อ
ให้แม่ถามน้องอาตี้เนาะ ผมจักหน่อยคือบ่เก็ตจักหน่อยแดดก็ฮ้อนแดดก็ฮ้อนนี่ฟังเอาขอยว่า
ป้านางก็เป็นคน
จะได้ขวดออกมาใหม่อีก
จักหน่อยอันแดดก็บด
เป็นคนขยัน
ปะนางใส่อันนั้นน้ำปะนาง ใส่ผ้าปาก
เราบ่ลืม
หายใจยากขอยยังหายใจยาก
เพราะว่า
เฮ็ดเวียกแบบ
เขาไม่เฒ่าไม่ยัง
แบบมันร้อนนี่มันเหงื่อออกแบบหายใจยาก
ถามน่ะ บ่ลืม จะไปจะไปลูก
โอ้ยส่วนถ่านลายนะจะเอามือดังแล้ว
คุณหนูคุณเล็กคุณกันของคุณหนูมาลองกองของไม่เท่ากอง
อันนั้นของแม่เฒ่ากำลังงันวางทางไปต่อ
กล้องกล้องให้ได้เลย
บ่แนะนำปะนางเลยบ่พาไผมาเนี่ย
เอาแนะนำแน่แนะนำโต
ปะนาง รู้จักบ่ไผนี่ บ่
ปะนางกันแนะนำโตหน่อยแม่
ปะนางกันแนะนำตัวแล้วแม่อันนี้ก็คนดังเลยนี่นะ
คนดังในยูทูบ คนดังในยูทูบสามคนมาเจอกัน
น้องพงไว้แนะนำว่าอันนี้แม่นน้องโม
อันนี้แม่น้องโมเนาะ
ข่อยกับคนดังเลย
ปะนางที่เฮียนนำเฮาเด้อันนี้นักเรียนดีที่สุด
ดังไพ่หนึ่งค่ะ
บ่ค่อยคนเสียงดัง
นักเรียนดีของครูเพิ่นได้นี่ แม่น
ไปบอกนะแม่อันนี้สาวโม
อันนี้ก็ปานางเนาะอันนี้เนาะอันนี้ก็คนดังคนหนึ่งอีก
สิ
ผู้ใดถามนักเรียนดีบ่ดีนะ
<laughs> อันนี้แนะนำเอง
ที่รอทง
จ้าจ้า
ลมได้ลูก
เออเขาเหยียดกินข้าวแต่หอนมีไฟอยู่
อันนี้ก็แม่เฒ่ากำลังว่างเนาะกำลัง
มีไฟ
เอาไม้น้อยๆให้ใส่
ของแม่เฒ่านี่มีส่ง
น้องแม่เฒ่าเอาห้องอันนี้เด้
ฮ้อนแดด
หอนแดดหนาวมุมหนาวแมว
เด้อ
น้อง
ใช่ลูก
แล้วก็อันนี้ก็กลาง
น้องธงบ่ได้กองซอยแม่ตู้เพิ่นบ่ ไม้ใหญ่เด้อมีไม้ใหญ่
ว่างๆไว้ที่กองอยู่สนับสนุน
ย่อย่อไม่ยายใส่แล้ว
แมลงมันก็สิมากองอีกแล้วนี่แมลง
เพิ่นว่าเพิ่นท่าเจ้าได้ทง
ขาเขาบ่
แม่น่ะน้องพงลงมือเลย
แมลงแมลงตอนนี้เป็นยังแดดร้อนอยู่เนาะ
ส่วนปลาบนงาม
บ่ว่าสิให้เฮาอันกองก่อนนี่นะ
เด้นี่เป็น
โอ้ยๆๆ
ไปสามอันนะลองให้สามโมเบิง
นะสามอันเลยฮะ
สามอันต้องมี
เออ
สามอัน
สองคนย่อมะย่อซอยมะ
ไปไม่น่าว่าซื้อมาเถอะ
เราย่อคนเดียวบ่ได้
มาคอยเชียร์
เอาแม่ไปอยาก
ได้
อุ้ย
รับ
โอ
ย่อได้มื้อนั้นน้องทงย่อใหญ่กว่านี้อีก
้ มื้อน่ะใหญ่กว่านี้เด้น้องธงยอ
ใช่เลยผู้คุมนะ
ย่อเนาะเราก็
บ่มีผู้คุมก็คือเก่าแหล้วสำหรับประเทศบ่งามให้เพิ่นบ่แฮงแล้ว
คุ้มแล้วนี่นี่เด้อผู้คุ้มนี่
เออก็เอาเสมอหัวมันเสมอ
ผู้คุมเพิ่นบ่มานี่โอ้ยแล้วได้
แบบว่าเจ้าของเราบ่มาเนาะ
บ่ถูกใจแล้วเพิ่นให้ม้างเฮ็ดใหม่
เออ
จนนั้นแล้วว่าย่อไปคืนแล้วว่า
พอพอซะ
<laughs> มีแต่เอา
พรีเซนต์แบบเดียวนี่ก็พอแล้วจักหน่อยบัดตาเฒ่า
หัวมันเสมอ สิดหัวมันเสมอ
เรียนแบบนี้แมันบ่
โอ๊ยบ่ถูกแบบอีก
เลี้ยงให้มันแจ่ไปซื้อ
บ่ถึกแบบแล้วเราก็ ให้ย้ายๆเลยแหละ
แบบว่าเราตอกหลักขังเด้
มันบ่ไหวได้เหรอบ่แฮงแหละ
แน่
ก็แม่นเฮาจะเออกองไปกองไปเลย
เลื่อมตาเนาะมันด้วยสะดวก
แบบบางเทื่อตัวใหญ่ลงพื้นแบบนี้เนาะตัวน้อยขึ้นเทิง
อืม แบบ
ตัวใหญ่กันขอบไว้เด้ตัวใหญ่
แนวแนวที่เรามักนะเราเฮ็ดไปได้นะเรามักไปได้เนาะ
แม่น
ขณะ
อ๋อ
คันเลาบ่มักเราก็บ่เอาได้แม่เฒ่าค่ะ
เฮากองเราต้องมัก
โดยโดยแม่นกองถ่านนี่ต้องเป็นกองสไตล์ไผของของไผของลาวเนาะ
แม่น ต้องมัน แม่นต้องถือวิธีไผมัน
ถือที่แบบไผแบบมันคันมันสิใหม่แบบใด
แล้วผู้สิจูดผู้สิจูดหั่นเป็นผู้เป็นผู้จัดใหม่
<laughs>
แบบว่าเราพอใจเอออารมณ์นี้เนาะกะว่ามันสิใหม่จังซั่นจังซี่หั้นนะแต่ว่าเฮากองหมู่มาไปก็เออเอาออกเอาออกตัวนี้มันบ่ถูกแล้วอ่ามันก็ต้องมีเลย
<laughs> ย่อมาใส่ได้แต่ต้องย่อไปคืนนะ
ก็แม่นเฮาจะเออ กองไป